เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษายืนยันค่ะว่าร่างกฎหมายระเบียบบริหารงานบุคคลในสถาบันอุดมศึกษานั้นไม่ได้ลิดรอนสิทธิบุคลากรของสถาบันอุดมศึกษาค่ะโดยเฉพาะการกำหนดระยะเวลาเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเพื่อมุ่งหวังผลงานการสอนงานวิจัยรวมทั้งความมั่นคงในวิชาชีพค่ะ ผู้แทนจากสถาบันอุดมศึกษาของรัฐร่วมประชุมรับฟังความเห็นต่อร่างกฎหมายระเบียบบริหารงานบุคคลในสถาบันอุดมศึกษาซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.โดยคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาหรือกพอ.พิจารณาจัดทำร่างกฎหมายฉบับนี้เพื่อแก้ไขปัญหาการบริหารงานบุคคลและสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในมหาวิทยาลัยทั้งข้าราชการพนักงานมหาวิทยาลัยและลูกจ้าง นางสาวอาภรณ์แก่นวงเลขาธิการกกอ.ยอมรับว่าแม้ร่างกฎหมายฉบับนี้จะมีบุคลากรมหาวิทยาลัยหลายกลุ่มออกมาคัดค้านเพราะมองว่าอาจจะเป็นการลิดรอนสิทธิ์แต่ยืนยันว่าจัดทำขึ้นเพื่อสร้างความมั่นคงด้านการบริหารงานบุคคลและตำแหน่งหน้าที่ โดยประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก็คือมาตรา เจ็ดสิบแปด ซึ่งเนื้อหากำหนดให้พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาในตำแหน่งสายงานวิชาการหากไม่ได้รับตำแหน่งทางวิชาการภายในเวลาที่กำหนดอาจจะถูกพิจารณาให้ผู้นั้นออกจากงานได้ โดยกำหนดให้ตำแหน่งอาจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ภายใน ห้าปีนับตั้งแต่รับตำแหน่งอาจารย์
ในเรื่องของ การพัฒนาตนเองที่ที่เราจะเรียนกันเนื้อหานะครับมันจะถูกพูดถึง
จากผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์ภายใน เจ็ดปี
การศึกษาตนเองและการประเมิน
ซึ่งกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยมองว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์บังคับให้ต้องเข้าสู่การทำผลงานวิชาการ
ภาษาที่ทำให้เราเป็นเจ้าชายนิทราด้วยกันมา ทำงานค่อนข้างซับซ้อนมาก ซึ่งตรงนี้ครูก็เลยบอกว่าเออเราเรียนบทที่สองไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับ
เลขาธิการกกอ. ยืนยันว่าข้อกำหนดเหล่านี้เป็นเพียงแนวทาง
ภาษาต่างๆตรงนี้ครูจะมี
ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยอาจไปกำหนดให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นได้
ด้านซ้ายสมองด้านซ้ายมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ทั้งนี้การกำหนดให้บุคลากรเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการก็เพื่อประโยชน์ทั้งในการพัฒนาแนวทางการสอนงานวิจัยให้ดีขึ้นและจะช่วยสร้างความมั่นคงความก้าวหน้าในส่วนตัวบุคคลที่จะได้รับด้วย สำหรับร่างกฎหมายระเบียบบริหารงานบุคคลในสถาบันอุดมศึกษาจะมีผลบังคับใช้ในมหาวิทยาลัยของรัฐเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐหรือมหาวิทยาลัยนอกระบบและมหาวิทยาลัยเอกชน โดยการรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้จะนำข้อสรุปไปปรับปรุงร่างกฎหมายให้สมบูรณ์มากขึ้นเพื่อให้คณะกรรมการกพอ.พิจารณาก่อนเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเห็นชอบเพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป